เนี่ย ภายในบ้านสวนเขาก็จะปลูกทุเรียนอย่างนี้แหละค่ะทุกคน ปลูกเป็นสวนเกษตรพอเพียง ปลูกไว้ข้างบ้าน ก็จะมีเงาะ มีทุเรียน นี่เพิ่นปลูกไว้มีเงาะสองต้น ต้นนี้ทุเรียนหมอนทอง เราอาศัยมาถ่ายทำคลิปของเรา ให้เพื่อนๆที่ไม่มีสวนได้ชม ทุเรียนหมอนทอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูก